ทุกคนครับวันนี้แบกพุงไปเที่ยวจะพาทุกคนมาเดินเที่ยวชมตลาดเมืองหลักซาวนะครับนะ ตลาดหลักซาวเมืองคำเกิดนะโอ้ที่นี่บอกเลยว่าของเนี่ยเยอะมากนะ ดูนะโอ้โหนี่เป็นเวลาตลาดเป็นเวลาช่วงเย็นนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงนะสี่โมงกว่าๆนะที่นี่หนาวมากนะเป็นเมืองหนาวนะ จนเขาได้รับสมญาว่าเป็นเมืองหนาวสาวงามเลยนะทุกคนนะแบบของเดินของของกินเนี่ย เดินดูเนี่ยทั่วไม่ทั่วเลยนะเยอะมากนะโอ้อันนี้เป็นเหมือนอะไรหวายเหรอพืชผักส่วนใหญ่ก็จะเหมือนที่ไทยนะ ด้านในนู้นก็จะเป็นของสดนะให้ทุกคนได้ลองดูกันนะครับ ปลาแห้งนะปลาแห้งหนังควายแห้งยอดอะไรวะน่ากินจัง ยอดมะพร้าวเนื้อแห้งผักโอ้ผักน่ากินมากเลยไก่ครับ
อันนั้นสี่สิบ
ไก่ทอดแบบที่เขาแบบทอดทั้งตัวเลยนะ
อ่ะนี่มื้อมากินอ้อนน่ะเนาะเนาะกินบ่นะวะ
อืม
ขายเลยขายเลย
กินบ่
ขายเลยเมื่อบ้าน
อืมมีน้ำจิ้มด้วยอืม
มาเขาตัดให้
ให้ข้าเลยจะไปเที่ยวบ่
เอออยากได้ย่างกับย่างเลยย่างกับแซ่บหอม
อ๋ออันนี้ย่าง
อะไรจ้ะอ่ะ
อันนี้อบอันนั้นย่าง
อ๋ออันนู้นอบอันนี้ย่าง
นี่นะโอ้เนาะ
เอออันนี้นะอบอันนั้นนะย่างมักตัวใดเกา
ตอนแรกนึกว่าทอดนะที่ไหนเป็นไก่ย่างนะอ๋ออบนี่เขาแบบซีลไว้เลยน่ากินมากนะอืม
สี่สิบพันเนาะ
อืมอืมซาลาเปาอืม
เอ้ยหาร้านซื้อแมส
เออมีแมสหน่อยก็ดีนะ เนี่ยของเขามีดอกมงดอกไม้ด้วย โอ้ โหหนังหมูครับเป็นคอลลาเจนเลยนะเป็นแบบ ดูนะแข็งเป็นเหมือนวุ้นเลยนะเหมือนวุ้นเลย อันนี้เป็นเป็นอย่างหมู งัว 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 ควายอ๋อควาย โอ้นี่เป็นหนังควายเนื้อควายนะ โอ้ น้องเขาไม่ได้บอกว่าไม่ได้บอกว่าคืออะไรนะเขากำลังเรียกบอกว่าผมมาเป็นควายเออไม่ใช่ <laughs> อืมเคฟนะ มีกล้วยปิ้ง อ๋อตลาด ที่ถือว่าใหญ่มากๆตลาดหนึ่งตั้งแต่ผมถ่ายมานะครับพอๆกับ ตลาดดาวเรืองนะอาจจะเล็กกว่าตลาดดาวเรืองที่ปักเซอาจจะ อ่า เล็กกว่าตลาดที่เวียงจันทร์แต่ก็ที่นี่ถือว่าเป็นเมืองที่ถือว่ามีตลาดใหญ่ตลาดหนึ่งเลยทีเดียวนะพอๆกับสวรรณเขตเลยนะ ตลาดที่สวรรณเขตก็ประมาณนี้นะ ทั้งๆที่เมืองนี้จริงๆแล้วก็แบบ ถือว่าเป็นเมืองเมืองท่าเมืองแยกที่จะไปเมืองต่างๆที่แบบ ไม่ใช่เป็นตัวแขวงใหญ่นะแต่ก็ถือว่า ใหญ่มากมายเลยทีเดียวครับ ใครที่มาเที่ยวลาวครับอยากแนะนำให้ลองมาเที่ยวสักครั้งหนึ่งนะครับที่ อ่าหลักซาวนะครับ นะ แขวงคำม่วนนะครับ บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนเลย นะ เอาไว้ตามครับ